พามากินซีฟู้ดข้างทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลกจ้า โคตรอร่อยอ่ะ
คิดถึงกันไหม
คิดถึงใครอ่ะคิดถึงเธอเหรอ มาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K เสียง <laughs> คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่แบบพิเศษมากๆเลยทุกคน เพราะว่าแท็บจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Lake Como ค่ะ Lake Como เนี่ยเป็นทะเลสาบที่สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Lake Como เนี่ยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่อันดับ 3 ของอิตาลีนะคะ แล้วมีความใหญ่อยู่ที่ 146 ตารางกิโลเมตรเลยนะจ๊ะ มันอยู่ติดเมืองโคโมแล้วก็เมืองหลาย ๆ เมืองเนาะคุณโอ๊คเดี๋ยวจะใส่แผนที่ไว้ตรงนี้ก็คือ Lake เขาจะอยู่ตรงนี้โคโมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเมืองรอบ ๆ นะคะ แล้วเราจะพาทุกคนอะไปขึ้นเรือจ้ะ ขึ้นเรือชม Lake Como แบบเรือไม้แบบ โรแมนติกมาก ๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะ ว้าวมาก มาแล้วค่ะแทบจะพามาเที่ยวนะคะ ที่วิลล่าโอโมนะคะถึงแล้วค่ะ เมื่อกี้พาไปผิดทางเข้านะคะนี่ ดูวิวเมืองดิโคตรใหญ่โคตรสวย
มีเครื่องบินด้วยเห็นปะ
นี่นะคะวิวคือโคตรสวยเหมือนภาพวาดเลยทุกคน ให้ดูว่าวิลล่าวันนี้เขาปิดนะคะเขาน่าจะจัดเลี้ยงฉะนั้นเราจะไปวิลล่าอื่นเพราะว่าแถวนี้มันมีวิลล่าเยอะมากนะคะเป็นบ้านเหมือนแบบวิลล่าอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นวังบ้างเป็นบ้านของแบบคนรวยๆบ้างนะคะ เปลี่ยนแผนนะคะ ตอนนี้ก็คือจะพาไปขึ้นเรือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเรือไม่ทันนะคะ จองเรือไว้6 โมงนะคะ ร้อนมากตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าจะมีอะไรกันแดดได้ไหม นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ข้าง Lake Como แล้ว แล้วเรือที่เราจะขึ้นน่ะ ก็คือลำนั้นทุกคน ซึ่งมันร้อนมากเลยดูดิ จะตุยเย่ไหมกำลังคิดอยู่ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นคุณโอ๊คว่าไง อยากขึ้นไหม แต่จ่ายตังค์ไปแล้ว เรือเหรอขำมากจะเทเรือเขาไม่ให้เทเขาบอกว่าเดี๋ยวเขา ติดอันนี้ให้ ไม่อยากจะนั่งแล้ว เขาเลยบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาติดร่มให้ อันนี้ก็คือร่ม ความ enjoy เป็นศูนย์นะฮะ แดดร้อน ให้ดูนะคะ บ้านหลังนี้สวยมาก เล่นเรื่องเจมส์บอนด์แล้วก็เรื่อง Star Wars นะฮะ มาถ่าย นี่หลังนี้จ้า สวยไหมสวยมาก เป็นไงกันบ้างคะ พาไปดู Lake Como มาแล้วนะคะ ถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยนะคะเพราะร้อนมาก <laughs> หลบอยู่ใต้แดดแบบนานสุดนานสับ เพราะว่าแบบไม่ไหวร้อนจริงๆนะคะ ยุโรปช่วงซัมเมอร์ต้องทำใจเรื่องแดดนะคะว่าแดดมันแรงมากๆนะคะดำไปเลยอะ
มาหน้าหนาว
มาหน้าหนาวมาหน้าหนาว
อย่างนี้ที่บ้านเราก็มีครับร้อนขนาดเนี้ย
คุณโอ๊คคือไม่ joy เลยนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราขับรถพาเพื่อนๆมากินข้าวกันค่ะ ร้านนี้รีวิวเป็นพัน ต้องมาลองว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า คราวนี้จะเป็นอาหารอิตาเลียนแล้วนะ ดูน้ำที่นี่นะคะ โอ๊ยก็ใสอยู่นิดหน่อย น้ำที่นี่ก็ใสอยู่นิดหน่อย
แล้วก็มีเป็ด
เมืองน่ารักมาก เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันร้านนี้ ที่ร้านนี้แบบมีอาหารทะเลเยอะมากทุกคน เราจะสั่งอาหารแบบจุกๆเลยนะคะ วิวที่ร้านก็คือปังมาก จานแรกนะคะ คุณโอขอลองก่อน มันคือเป็นจานรวมแบบซีฟู้ดใช่ไหม แต่ว่าเขาเรียกว่า antipasta อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ชื่อยากมาก น่ากินมากทุกคนดู
จืดไปนิดนึง แวบ
ลองกินก่อนนะ คนก็คือน่ากินมาก ปลาหมึกเขานะคะ คุณโอบอกว่าสด อร่อยแบบ รสชาติเหมือนพาสต้าโบโลเนสอะที่มันเป็นแบบพาสต้าซอสมะเขือเทศอะแต่ว่าอันเนี้ย
อาเรเบต้าเหรอ
เหมือนมาซีฟู้ดอย่างเดียวไม่มีเส้นนะคะ
ซีฟู้ด
อร่อยมาก หอย
ของโปรด
มาเพื่อสิ่งนี้ พอเห็นเมนูก็มาเลยค่ะ อันเนี้ยเหมือนที่อเมริกา
กระแตง
คือมันจะเป็นมันใช่ปะ
มันจะเป็นมันฝรั่งครับ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งแล้วก็ชีส
โอ้แต่ว่าหอยโคตรใหญ่เลยเธอ
ไหน
ซูมมาให้ดู ดูดิ อันนี้คือหอยอะ
โอ้
คนละครึ่งมา
บางที่เป็นเกล็ดขนมปังแล้วก็พาเมซาน
ขนมปังหลุดไปแล้ว
เป็นไงกระแตง
อร่อยอร่อยอร่อยคุณโอ๊คลอง
ไหนไหนไหน
มา
เผื่อถ้าเกิดอร่อยเดี๋ยวจะทำให้ Tabbii กินที่บ้าน ตัวใหญ่จริง
อร่อยอ่ะ หอยแบบแน่น อร่อยเนาะ ข้างวิวแบบเลคนะคะ นี่อันนี้มีกุ้งด้วยนะคะ ครับคุณโอ๊กอ่ะเจอหอยนี้คล้ายๆ หอยงวงช้างเลยอ่ะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า Lake Como เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน lake ที่สวยที่สุดในโลกเลยนะคะ เราพามากินซีฟู้ดข้างทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลกจ้า
ชิมซิ
ที่เนี่ยเขาบอกว่าห้ามกัดเส้นด้วยนะ อร่อยมาก
สิ่งที่รอคอย
อร่อยมาก
น็อกกี้นะครับน็อกกี้รู้ไหมน็อกกี้คืออะไร
นี่ก็คือเป็นแป้งนะฮะ
ไม่ใช่
คล้ายๆตอกบกกี้
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
มั่วมั่วน็อกกี้ก็คือเป็นพาสต้าที่ทำมาจากมันฝรั่ง
อะไรอ่ะ มันก็เหมือนตอกบกกี้ปะล่ะมันเป็นแป้ง
ต๊อกบกกิมันเป็น แป้งข้าวครับผม อร่อยอร่อยไหม
อร่อย ชีสแบบเต็มๆเลยมาให้คุณโอ๊คกินก่อน
อืมอืม
ชีสแบบเน้นๆอ่ะ
จริงเหรอ
โคตรอร่อยอ่ะอร่อยมากเหมือนเอามันบดอ่ะแล้วก็ราดด้วยชีสเยอะๆอ่ะ
ใช่แล้วก็แบบผสมแป้งเนียนๆให้เป็นเส้นพาสต้า
ดูดิ ใช่โคตรอร่อย มาลองของทำมา อร่อยมาก
อร่อย มะเขือเทศอร่อยมาก
จัดไป อืม มาถึงไฮไลท์
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยฟินมาก ฟินร้านเนี้ยอาหารอร่อยมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบคิดว่าแบบบริการดีที่สุดเท่าที่อยู่อิตาลีมาเดือนหนึ่งบริการที่อิตาลีอ่ะค่อนข้างช้าคนเขาจะช้ามากๆเหมือนนั่งไปแล้ว15นาทีก็ยังไม่มาเสิร์ฟไม่มาเมนูมาให้หรือมารับออเดอร์อะไรเงี้ย ฟินมาก วิวสวยมากเลยนะคุณโอ๊คถือว่าเป็นหนึ่ง lake ที่สวยที่สุดในโลกแต่เดี๋ยวแทบจะพาคุณโอ๊คไปที่ออสเตรียเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อๆไป
ได้ครับผม
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมีอีกเมนูนึงนะจ๊ะตอนนี้ต้องไปเช็ดมือก่อนอายเขามากเลยอ่ะ น่ากินมากปลาหมึกย่างอิตาลีค่ะ ชิมก่อน ก็อร่อยอ่ะ เขาใส่น้ำมันเพราะเหมือนมีผงเครื่องเทศอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาหมึกเหมือนกันปะ ให้ Tabbii overdose ปลาหมึกเลย
โคตรดี อันนี้เป็นปลาคอส ปลาก็ดีมาก
คิดถึงกันไหม
คิดถึงใครอ่ะคิดถึงเธอเหรอ มาก มาก
คือบอกเลยนะว่าจานนี้ช้าแต่มาช้าแต่มานะ อ๋อจริงด้วยมันจะไปใส่น้ำมันอะไรอย่างเนี้ย
ที่สุด ดีมากปะ เอาจริงๆเราสั่งแบบไหนรู้ป่ะเธอสั่งจนพนักงานงงว่ากิน4จานเลยเหรอ เอาลองกุ้งก่อน
ได้ แต่ต้องบอกทุกคนว่ากุ้งที่ไทยอร่อยที่สุดแล้ว
ใช่แต่ว่ากุ้งนี้ก็สด สดมากเหมือนกุ้งไทยเลย
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้กินปลาหมึก
กรอบกรึบรสชาติพอดีไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ กุ้งนี่คือแบบสด ตาวาวไหม โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแบบเต็มๆมืดแล้วนะคะคือตอนนี้ก็ยังแบบสวยมากอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรถแล้วนะคะสำหรับร้านเมื่อกี้นะแทบแนะนำมากๆเลยใครที่ไปโคโมนะต้องไปลองเพราะว่าอาหารเขาอร่อยแล้วก็สดมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้พามาดูทะเลสาบเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลกนะคะก็พาทุกคนมาดูกันแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แทบด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย